ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน จากนี้ไปโลกมนุษย์จะไม่น่าอยู่แล้ว จะมีแต่คนพาล คนเกเร จิตใจโหดเหี้ยม โอวาทธรรม หลวงปู่อาวานเขมโก จากนี้ไปโลกมนุษย์จะไม่น่าอยู่แล้ว จะมีแต่คนพาล คนเกเร จิตใจโหดเหี้ยม คนบาปหยาบหนามาเกิด เราจะอยู่ร่วมกับเขาไม่ได้หรอก ให้พากันรีบเร่งปฏิบัติ หากแม้นชาตินี้เรายังไม่พ้นทุกข์ ก็ให้ได้ไปบำเพ็ญภาวนา รออยู่ชั้นพรหมนู่น เพื่อรอลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ยุคของพระศรีอริยเมตไตร ในยุคนั้นจะมีแต่คนมีบุญเท่านั้น จึงจะได้มาเกิด ทุกคนจะมีอายุยืนเป็นหมื่นปี มีความสุข หน้าตาสวยงาม ไม่มีโรคภัย ไม่มีความยากจน และทุกคนได้บำเพ็ญภาวนา ปฏิบัติธรรม หลังจากนั้นจะได้เข้าสู่นิพพานกันทั่วหน้าทุกคน ทุกวันนี้จิตใจของคนมันต่ำ ไม่เคารพของสูง ของสูงกลับประมาท ไปไหว้ของต่ำ เอาของต่ำเป็นที่พึ่ง นั่นแหละมันจะเกิดกาลกินีอุบัติขึ้น ซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อน จะได้พบได้เห็นนี่แหละ คนในยุคนี้จิตใจมันต่ำ ไม่รู้จักคุณพ่อคุณแม่ ไม่รู้จักพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ประมาทไปเสียหมด ประมาทของสูง แล้วยิ่งจะต่ำลงไป ไม่รู้จักของสูงของต่ำ มันก็แย่แหละนะ โบราณท่านสอนไว้ ถ้าเอาของต่ำขึ้นสูง ของสูงลงไว้ต่ำ จะเป็นกาลกินี นั่นก็หมายถึงการเคารพนั่นแหละ ของสูงไม่เคารพ ไม่กราบไม่ไหว้ แต่ไปเคารพกราบไหว้ของต่ำนู่น นี่มันแย่ละนะ ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน ก็พบเห็นละยุคนี้ เพราะจิตใจคนในยุคนี้เป็นกาลกินี ไม่มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป สะดุ้งกลัวต่อบาป อะไรทั้งหมดแหละ เป็นกาลกินี ผิดทำนองคลองธรรมไปหมด อาศัยความเพียรเท่านั้นแหละ เราจะเพียรอยู่นี่ เกิดภพไหนชาติไหน ก็จะเพียรอยู่นี่แหละ เราไม่ประมาทแหละ เรารักศรัทธาความเชื่อของเรา เพราะอะไรทุกอย่างก็ล้วนแต่ของเก่าทั้งหมด สาวกพระพุทธเจ้าที่ว่าง่าย ก็ท่านฝึกฝนมา ยากมาก่อนแล้ว เอาชีวิตแลกเอา ก็ยังไม่ได้ ในอดีตชาติ ปัจจุบันจึงได้ง่ายน่ะ เอาความดีนั่นแหละเป็นเกราะคุ้มครองเราไม่ต้องขอเดี๋ยวก็มีมาเองและบุญนั้นจะนำความสุขมาให้เราการภาวนานั้นไม่ต้องสอนกันมากให้ดูลงไปที่กายใจเพราะกายและใจจะสอนเราเองของจริงนั้นไม่ต้องอาศัยตำราไม่อาจเรียนจากตำราไม่อาจหาเอาจากสิ่งใดแม้แต่จากคำหลวงปู่ก็สอนไม่ได้แม้พูดไปเท่าใดก็ไม่อาจเข้าถึงจิตถึงใจหากไม่มีความเพียรขอให้ทำให้มากและใจเรานั้นแหละมันจะสอนตัวเอง หลวงปู่อวานเขมโกสมัยท่านยังเด็กเคยติดตามหลวงปู่กงมาจิรปุณโญไปกราบพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเมื่ออุปสมบทแล้วจึงไปศึกษาธรรมกับหลวงปู่กงมาและหลวงปู่อ่อนญาณสิริเป็นต้นหลวงปู่อวานท่านเคยเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคร่งในพระวินัยสิกขาบท มีจริยวัตรงดงามมีเมตตาสูงเป็นพระสุปฏิปันโนเป็นเนื้อนาบุญของโลกควรแก่การคารวะนบนอบรูปหนึ่งในปัจจุบัน อาตมาออกโรงเรียนแล้วก็ติดตามหลวงปู่กงมาไปกราบท่านพระอาจารย์มั่นที่วัดป่าบ้านหนองผือไปพักที่นั่น3 คืนพักกับหลวงปู่กงมาพอไปถึงท่านพระอาจารย์มั่นบ่นเกี่ยวกับพระอาจารย์ถวิลจินธรรมโมซึ่งท่านเอาปูนซีเมนต์หุ้มต้นเสากันมดไม่ให้ขึ้นท่านบ่นแล้วบ่นเล่าว่าไม่ดีไม่ดี เช้ามาหลวงปู่กงมาก็พาหมู่ทุบแล้วก็ทำใหม่พระอาจารย์ถวิลก็มาช่วยทำอีกอย่างเก่าพระอาจารย์มั่นท่านเดินดูตามลูกกรงส่องมาดูท่านว่าท่านถวิลมันเฮ็ดหยังคือไก่เขี่ยนี่ ท่านพูดให้อาจารย์ถวิลองค์เดียวตอนอาตมาเป็นเด็กก็ได้ยินได้ช่วยท่านก่อปูนด้วยแต่ไม่รู้จักความหมาย ต่อมาเมื่ออาตมาเข้ามาบวชคราวนี้ก็ได้นำคำพูดคำนั้นมาศึกษาดูแปลว่ายังไงก็อาจารย์ถวิลท่านเก่งทางปูนท่านเป็นช่างปูนแต่ทำให้ท่านพระอาจารย์มั่นติแล้วติเล่านำมาศึกษาดูได้ความว่าท่านเตือนสติท่านมีสติสำรวมส่งจิตไปอื่นไม่ได้แล้วถ้าส่งจิตไปเพื่อความสวยความงามนั้นไม่ได้พระอาจารย์มั่นอนุญาตให้ทำได้ถ้าทำเพื่อให้แข็งแรงทนทานตั้งอยู่ได้นานแต่ถ้าจะเพ่งเพื่อความสวยงามงามไว้อวดคนอื่นอย่างนั้นไม่ได้พระอาจารย์มั่นท่านคุมสติตอนอาตมาเข้าไปวัดป่าบ้านหนองผือตอนนั้นหลวงปู่บ้านตาดหลวงตามหาบัวก็อยู่ที่วัดด้วยท่านใช้อาตมาให้ไปเก็บพลูเคี้ยวหมากมาถวายท่านพระอาจารย์มั่น เมื่อตอนอาตมาเข้าไปกับหลวงปู่กงมาตอนเป็นเด็กนั้นท่านพาไปด้วยอย่างอื่นที่เห็นแปลกๆไปพักอยู่ที่นั่น3 คืนมีแมวตัวหนึ่งแมวเหลืองกลางคืนมันก็ไปฟังเทศท่านทุกคืนพระก็นั่งตามระเบียงรอบนอกนั่นแหละท่านพระอาจารย์มั่นองค์เดียวนั่งข้างบนแมวตัวนั้นก็หมอบอยู่ตรงหน้าท่านพระอาจารย์มั่นจนกระทั่งเลิกนั่นแหละจึงไปทั้ง3 คืนเห็นแมวตัวนั้นตลอดตอนเช้าก็ไปหมอบอยู่ตรงนั้นที่ท่านฉันนั่นแหละไม่ได้ร้องอะไรจนกว่าท่านจะฉันเสร็จท่านจึงให้กินแล้วกลางวันก็ไปอยู่กุฏิเณรอยู่กระต๊อบกับเณรกลางคืน3 คืนเห็นหมอบอยู่ทุกคืนแมวตัวนั้น และสำหรับประวัติวัดป่านาคนิมิตรวัดป่านาคนิมิตรนี้ท่านพระอาจารย์มั่นมาสร้างครั้งแรกอาตมาเองยังไม่ได้เกิดนะเดิมวัดนี้มีท่านพระอาจารย์เสากันตศีละมหาเถระเดินธุดงค์มาก่อนท่านพระอาจารย์เสามาพักรุกขมูลครั้นต่อมาท่านก็เดินธุดงค์ต่อไปแล้วท่านพระอาจารย์มั่นท่านก็เดินธุดงค์ตามรอยท่านพระอาจารย์เสามาท่านพระอาจารย์เสาพักที่ไหนท่านพระอาจารย์มั่นก็จะพักที่นั่นท่านพระอาจารย์มั่นมาเห็นที่สัปปายะท่านก็เลยปรารภกับโยมคิดจะสร้างเป็นวัด โยมชาวบ้านนามนเขาจะปลูกสร้างกุฏิหลังนี้แหละกุฏิท่านพระอาจารย์มั่นเขาเตรียมไม้ไว้ว่าจะยกวันพรุ่งนี้ในตอนกลางคืนพญานาคเขามาทำรอยเอาไว้ให้ตอนเช้าโยมเขามาว่าจะยกกุฏิท่านพระอาจารย์มั่นก็ชี้บอกโยมว่านั่นแหละพญานาคทำรอยไว้ให้แล้วโยมเข้าไปดูเขาว่าเป็นรอยกลมๆวงกลมจึงขุดหลุมตามรอยนั่นแหละแล้วท่านพระอาจารย์มั่นก็พูดบอกโยมเขาว่าวัดนี้ให้ชื่อว่าวัดป่านาคนิมิตร ช่วงที่พญานาคมาทำรอยไว้คือช่วงที่ท่านพระอาจารย์มั่นพักจำพรรษาอยู่วัดนี้เขาทำรอยไว้ที่นั่นกุฏิท่านพระอาจารย์มั่นแล้วเขาก็เลื้อยมาที่นี่มาที่ศาลาเมื่อก่อนที่นี่เป็นป่าเขาเลื้อยมาโยมเขาเอาเท้าไปขวางดูหรือวัดดูสุดรอยเท้าของเขาพอดีวัดป่านาคนิมิตรหลังจากที่พญานาคแสดงนิมิตไว้จากนั้นก็ไม่ปรากฏว่ามีอีกแต่อาตมาเองมาพักอยู่ที่วัดป่านาคนิมิตรเดินจงกรมกลางวันจิตนึกถึงนาคพอนึกถึงนาคงูคอแดงไม่รู้ออกมาจากไหนนะปรากฏว่ามีทางข้างหน้าถอยหลังก็มีข้างซ้ายข้างขวาก็มีไปหมด อาตมาจะไปไหนก็ไปไม่ได้ ต้องยืนอยู่กับที่ เขาเลื้อยผ่านไปผ่านมาอยู่นั่นแหละ สักครู่เดียวก็หาย ไม่รู้หายไปไหนหมด งูคอแดงตัวไม่ใหญ่ คอมันแดงๆ พอนึกถึงเขา เขาก็ปรากฏให้รู้ว่ามีจริง น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ หลวงปู่อาวานเขมโก วัดป่านาคนิมิตร ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ